สวัสดีท่านหัวหน้าพรรค ท่านรองนายก ท่านรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และก็สมาชิกของ พรรคเพื่อไทยที่รักและเคารพทุกคนครับ วันนี้ขออนุญาตแบ่งเป็น2ตอนนะครับ ตอนแรกก็คือในฐานะนายกรัฐมนตรีที่จะมา ให้ความกระจ่างถึงเรื่องนโยบายของพรรคของรัฐบาลนะครับ แล้วก็ในส่วนที่2เนี่ยซึ่ง จริงๆแล้วอยากจะโฟกัสมากกว่านะครับ จะเป็นการพูดจากใจ ในฐานะสมาชิกพรรคนะครับ มีอะไรจะพูดหลายเรื่องเหลือเกิน แต่ผมว่าเรื่องแรกเนี่ยที่ท่านอยากฟัง แต่จริงๆเราก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรนะครับ เพราะเรามีการแถลงผลงานตลอดเวลาว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เรื่องของนโยบายของรัฐบาลเราไม่ว่าเป็นเรื่องของการต่างประเทศเอง ซึ่งโดยการนำของท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ท่านปานปรี เราเองเราก็ทำการต่างประเทศแบบเชิงรุกนะครับ เรื่องการเจรจาเรื่องการค้า FTA หรือว่าเรื่องของวีซ่าฟรีต่างๆเนี่ยถ้าเกิดท่านจำได้ตอนที่เราเข้ามาถึงเนี่ยนโยบายหลักนโยบายแรกเลยก็คือฟรีวีซ่า วีซ่าฟรีกับสำหรับคนจีนนะครับ ซึ่งในที่สุดแล้วก็ได้2ทางสมศักดิ์ศรีของพาสปอร์ตไทยนะครับ แล้วก็อีกหลายๆประเทศก็กำลังดำเนินงานอยู่นะครับ เรื่องแน่นอนครับเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนก็ต้องมีการบินไปต่างประเทศมาก ผมจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ชอบบินไปแล้วนะครับจะเป็นแมงวันหรือจะเป็นอะไรก็ตามทีเนี่ยเราเอง ผมก็ฟังดูแล้วก็ตลกดีเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันในชีวิตนะครับ แต่ไปแต่ละทีนี่ก็ถ้าเกิดท่านลองสอบถามดูแล้วกันว่าคนที่ไปกับผมเนี่ยมันไม่สบายเลย นะครับ แล้วผมเชื่อว่าเราก็มีผลงานมาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามทีอย่างที่ผมแจ้งนะครับ เขาจะลงทุนเป็นแสนล้านเนี่ยเขาตัดสินใจภายใน7 เดือนเลยครับ ท่านเองที่จะซื้อบ้านราคา3 ล้าน 5 ล้านท่านตัดสินใจไปหลายเดือนเหมือนกันนะ อันนี้มันศูนย์มากกว่าอีกตั้งหลายตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มีความอดทน นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่เราพยายามที่จะปั่นงานโดยไม่มีงานจริงๆนะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับ อย่างที่ผม ได้ฟังท่านรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์พูดไป อีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสึนามิของการลงทุน ในทุกๆภาคส่วน ให้กับคนไทยได้มีส่วนในการที่จะผลิตสินค้านะครับ supply chain นะครับเป็นแรงงานที่มีคุณภาพให้กับประเทศเดินไปข้างหน้าได้ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญไม่ว่าเป็นเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเองก็ตามที ซึ่งเราก็มีการพูดไปท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มีนโยบายชัดเจนนะไม่ต้องพูดถึง ถนนรางที่ท่านอยากได้ที่เราก็พยายามทำอยู่เพื่อเซิร์ฟ ความต้องการของพี่น้องประชาชน แต่ว่าเรื่องของสนามบินก็เป็นเรื่องใหญ่ นะครับที่เราพยายามที่จะอัปเดตขึ้นมาเราไม่ได้ดูแต่แค่สุวรรณภูมิดอนเมืองหรือล้านนาที่ภาคเหนือหรือว่าอันดามันที่ภาคใต้สนามบินรองต่างๆคำขอร้องจากพวกท่านมาซึ่งเป็นคำร้องที่มีประโยชน์และเราควรจะศึกษาไม่ว่าจะเป็นสนามบินที่จังหวัดสุรินทร์เองก็ตามทีหรืออีกหลายๆสนามบิน ซึ่งผมคิดว่าเราก็ต้องมาเรียงตามลำดับความสำคัญแล้วก็ ให้ความจริงใจในการที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆนะครับเรื่องเหล่านี้เรื่องการยกระดับของ infrastructure ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับการเรื่องของการตาม
สนามบิน
เรื่องของท่าเรือน้ำลึกเฟสที่ 3เราเองซึ่งมันก็มีการล่าช้าไปแต่ว่าก็เป็นสำคัญเป็นส่วนประกอบสำคัญในการที่เราจะต้อง
เขต เมือง เช่นทางธรรมศาสตร์ ห่างออกไปประมาณ
มีการทำให้การค้าไทย
10 กว่าโล
ไปสู่ชาวโลกได้อีกนโยบายหนึ่งซึ่งเป็นนโยบายหลักของเราก็คือ Land Bridge
พอ
นะครับซึ่งเชื่อมระหว่างทะเลอันดามัน
หลุดจากตรงนี้ เข้าเขตปราสาท
กับ
อำเภอตำบลลาดปราสาทชื่อตำบลเชียง
อ่าวไทย ตามการลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในมิติของนักธุรกิจที่ในชีวิตเดิมของผมที่เป็นมาเนี่ยเราดูเรื่องผลตอบแทนทางด้านการเงินเป็นหลัก ผลตอบแทนทางด้านการเงินคืออะไรคือ return คือระยะเวลาที่เราสามารถ save ได้จากการที่เรือไม่ต้องไปอ้อม ช่องแคบมะละกาซึ่งมีความหนาแน่นมากนะครับ หลายๆท่านมองว่าเราเป็นคู่แข่งของสิงคโปร์ในด้านนี้เนี่ยผมเรียนว่าปัจจุบันนี้อาจจะใช่ แต่ถ้าเกิดเวลาที่ Land Bridge เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็น10หรือ15ปีเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วก็อีกเป็นเวลาอีกไม่นานเท่าไหร่เนี่ย การค้าโลกเนี่ยจะมีการขยายไปอย่างมโหฬาร นะครับ volume ของการค้าที่มีการขนถ่ายสินค้าเนี่ยจะเยอะมากช่องแคบมะละกาอย่างเดียวไม่พอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่เราต้องมีการพิจารณาทำโครงการ Land Bridge เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ เรื่องที่ อาจจะมีคนพูดถึงน้อย แต่เป็นเรื่องที่ต้องพูดนอกเหนือจากผลตอบแทนทางด้านการลงทุนแล้วเนี่ย จุดยืนของประเทศไทยชัดเจนครับเรามีความเป็นกลาง นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่กรณีระหว่างจีนกับสหรัฐไม่ว่าจะเป็นฮามาสกับอิสราเอลหรือว่ายูเครนกับรัสเซียและก็มีอีกหลายๆคู่ที่เกิดขึ้นในโลกนะครับแต่ถ้าสังเกตไหมครับ ที่ทีมไทยแลนด์เดินทางไปต่างประเทศเนี่ย เราไม่ได้ฝักใฝ่แค่จีนอย่างเดียว เราไม่ได้ฝักใฝ่แค่สหรัฐอย่างเดียว เราไป Middle East ด้วยเราไปญี่ปุ่นด้วย นะครับเราไปหลายๆประเทศเราไม่เป็นคู่กรณีใดๆทั้งสิ้นกับคนอื่นทุกคน นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ย มีหลายๆคู่พยายามที่จะให้เราเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งแต่จุดยืนของประเทศไทยชัดเจนครับ เราไม่เป็น คู่กรณีกับใครนะครับเราเคารพในสิทธิมนุษยชนเราเคารพในความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเราคำนึงถึงเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญสูงสุด แล้วแลนด์บริดจ์มันเกี่ยวอะไรด้วยครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับ ทุกวันนี้เนี่ย การค้าในโลกเนี่ย มีการเปลี่ยนมือเยอะมาก มหาอำนาจทางเศรษฐกิจทุกคน ก็ต้องการควบคุมเส้นทางการเดินเรือ เส้นทางการขนถ่ายสินค้า ถึงแม้ว่า Land Bridge จะมีผลตอบแทนสูงหรือต่ำเดี๋ยวเราไปว่ากัน แต่ผมมั่นใจ ว่าจะมีความผลตอบแทนทางด้านการเงินที่คุ้มค่าแน่นอน แต่นอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ย จะให้ผลตอบแทนทางด้านเสถียรภาพของประเทศไทย ในเวทีโลก ไม่มีใครมาสามารถ control การขนถ่ายสินค้าที่จะผ่านจากอ่าวไทยไปอันดามันอันดามันมาอ่าวไทยได้ นอกจากประเทศไทยประเทศเดียว ทุกๆประเทศต้องมาพึ่งพาอาศัยการขนถ่ายสินค้าจาก แลนด์บริดจ์ตัวนี้ มันจะทำให้เราเป็น มหาอำนาจเล็กๆ ทางเศรษฐกิจที่ทุกคนต้องมาพึ่งพา ทุกคนเต็มใจที่จะใช้ เพราะเราไม่ได้ลำเอียงให้กับใคร นะครับ นโยบาย Digital Wallet เมื่อกี้ท่านได้ฟังวิดีทัศน์ไปเรียบร้อยแล้ว เป็นนโยบายที่สำคัญที่สุดนโยบายหนึ่ง ยืนยันครับว่ามีการ ทำงานอย่างใกล้ชิด มีการทำงานอย่างแท้จริง แล้วก็อีกอาทิตย์หน้าก็จะมีการประกาศออกไปอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ไม่ได้วกไปเวียนมา ไม่ได้วนอยู่ในอ่าง ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นหรอกครับ แต่ว่าแน่นอนครับ เราต้องคำนึงถึงเสียงที่มี ให้คำแนะนำด้วย เพราะฉะนั้นของที่จะออกไปก็ต้องเป็นของที่ดีที่สุด สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ นโยบายท่องเที่ยวนโยบายซอฟต์พาวเวอร์มีการพูดกันไปเยอะมากนะครับ ซึ่งเราก็ทำจริงๆ ไม่ใช่ไม่ทำนะครับฟรีวีซ่าจีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ทำประโยชน์ให้กับการท่องเที่ยวอย่างมโหฬารเรื่องของการที่เราโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าเป็นเครื่องแต่งกายไม่ว่าเป็นวัฒนธรรมไม่ว่าเป็นเรื่องอาหาร เหล่านี้เนี่ยทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศไทยดีขึ้น นะครับ ยืนยันครับว่า ทุกๆนโยบายเราคำนึงถึงประชาชนเป็นหลัก นโยบายเกษตรก็พูดไปแล้วไม่อยากจะพูดอีกนะครับ เพราะเมื่อ 2-3 วันมาก็พูดกับเรื่องนโยบายเกษตรเยอะเหลือเกิน นะครับ ก็เราก็ไม่อยากที่จะพูดต่อแล้วล่ะผมว่าพวกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าราคาข้าวเป็นเท่าไหร่ ราคายางเป็นเท่าไหร่ เราให้ความสำคัญกับเรื่อง เกษตรกรรมเท่าไหร่ นะครับ ผมว่า ผมก็ไม่อยากจะทำให้ท่านเบื่อหรอกเพราะว่าเราก็มี เอกสาร มีการทำโซเชียลมีเดียพวกท่านทราบอยู่ดีอยู่แล้วว่ารัฐบาล ทำงานอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็นโยบายของเราเนี่ย จะทำอะไรต่อไปในอนาคตนะครับ แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยซึ่ง ผมอยากจะพูดถึงก็คือในฐานะสมาชิกของพรรคเพื่อไทย ในฐานะน้องใหม่ที่เข้ามาที่นี่ เข้าใจว่า 13 เดือนเป็น13 เดือนพอดี นะครับ เป็นระยะเวลาอันสั้น นะครับ แล้วก็ ถือว่าต้อง เรียนรู้เรื่องใหม่ๆตอนอายุ 60 ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย 2 วันที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ไม่เคยคิด นะครับว่าต้องมายืนบนเวที แล้วก็ต้อง ถูกต่อว่า หลายๆเรื่องที่ต้องเรียนตรงๆว่าไม่เป็นความจริงนะครับแต่ก็ต้องกัดฟันนะครับแล้วก็ต้องรับรู้นะครับเพราะจริงๆแล้วเรียนตรงๆนะครับตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเจอเรื่องพวกนี้แต่ไม่เป็นไร ก็ทำแล้วนะครับก็ต้องทำต่อไปนะครับแล้วก็ ต้องย้อนกลับไปก่อน นะครับ13 เดือนที่ผ่านมา ยืนยันเป็นหลายๆครั้งแล้วว่าได้รับการตอบรับที่อบอุ่น จากทุกๆท่านในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นสส อายุน้อยนะครับผู้อาวุโสในพรรคนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การต้อนรับที่มีความจริงใจแล้วก็อบอุ่น นะครับให้คำแนะนำที่ดีๆมาโดยตลอดนะครับ ผ่านไป การเลือกตั้ง ที่ผ่านมา ทีแรกจะไม่ใช้คำนี้ แต่ท่านหัวหน้าพรรคได้พูดไปในวิดีทัศน์ที่ชัดเจนว่าเราแพ้เลือกตั้ง ฟังแล้วมันบีบหัวใจนะครับ แต่มันคือความจริงนะ141 เสียงจาก500 เสียง ผมในฐานะสมาชิกพรรคก็มีความเจ็บปวด ผมในฐานะสมาชิกพรรค ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผมก็มีความเจ็บปวด ผมก็ต้อง take full responsibility ด้วยคนหนึ่งเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความอ่อนหัดทางด้านการเมืองไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงพี่น้องประชาชนที่อาจจะไม่เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นที่ถูกกล่าวหาว่าไม่ไปดีเบต ผมคงไม่มาเถียงหรือมาแก้ตัวใดทั้งสิ้น น้อมรับ กับผลที่ออกมาน้อมรับกับข้อกล่าวหาทุกข้อกล่าวหา แต่เรียนให้ทราบเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนไม่แพ้ตลอดกาล เมื่อกี้ที่ท่าน อดีตนายกรัฐมนตรีท่าน ผู้ก่อตั้งพรรคผู้นำจิตวิญญาณของพวกเราพูดมาว่า เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่าน ผมเป็นนายกรัฐมนตรีของช่วงของการเปลี่ยนผ่าน ไม่มีอะไรเหมาะสมเท่าคำนี้ครับ คำว่าเปลี่ยนผ่าน เป็นอะไรที่มีนัยสำคัญเยอะมาก ผมก็ไม่ใช่คนอายุน้อย นะครับ ผมเอง ถ้าเกิดท่านไปดูประวัติผมมาเองแล้วเนี่ย ผมมั่นใจว่าทุกท่านทราบว่า ชีวิตผมเนี่ยครบหมดทุกอย่างแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จในชีวิตในด้านของการบริหารงานมานะครับ แต่ผมก้าวเข้ามาตรงนี้เนี่ย เรื่องเดียวที่ผมมีความปรารถนาในชีวิต เรื่องเดียว ผมต้องนำความเปลี่ยนผ่านที่เป็นบวก ที่ต้องนำชัยชนะกลับมาให้พรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ผมบอกกับทุกคนเพื่อนครอบครัวทุกคนว่าผมอย่างเดียวในชีวิต ผมต้องชนะเลือกตั้งครั้งต่อไปไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ผมไม่สามารถทำได้ ผมจะทุ่มเทกายและใจ ในอีก3 ปีครึ่งข้างหน้านี้
พยายาม
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราทุกคนในพรรค ที่จะถึงจุดนั้นให้ได้ เพื่อเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ที่ดีที่มีความสุขที่ท้าทาย นะครับ
ดูอีกเลย
อดีตที่ผ่านมา มีทั้งความขมขื่น กับพวกเรานะครับตลอดระยะเวลาเกือบ 20 ปีที่ผ่านมาไม่ว่าเป็นการเรื่องการถูกยุบพรรค2 หนไม่ว่าเป็นการเรื่องวาทกรรมที่ถูก
นะ
ต่อว่ามาที่ถูกนำมาใช้กับพวกเราทุกคน
How you feel?
ผมในฐานะถึงแม้เป็นคนหน้าใหม่ แต่ผมเข้ามาที่ที่นี้เนี่ยก็ปีกว่าแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยจิตวิญญาณของผมก็เหมือนกับทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ ผมก็มีความเจ็บปวดผมก็มีความขมขื่น กับเรื่องที่เกิดขึ้นทุกๆเรื่องกับพวกเราทุกคนในที่นี้ แต่ผมอยากพูดงี้ครับเรามองอนาคตที่สดใสดีกว่า ที่เรามาอยู่กันในที่นี้ ที่เรามาร่วม กันใน mission ที่ยิ่งใหญ่ ของเรา วันนี้เรามี141เสียงจาก500นะครับ140เรามี ประธานสภา เรามีรองประธานสภา เรามีนายกรัฐมนตรี เรามีรองนายกรัฐมนตรีอีก3คน เรามีกระทรวงคมนาคม เรามีกระทรวงสาธารณสุข เราดูแลเรื่องความมั่นคง เรามีเรา ควรจะโฟกัสเรื่องเหล่านี้ไหม แทนที่จะโฟกัสว่าคนอื่นเขามีอะไร พรรคอื่นเขาได้อะไรสสพรรคอื่นเขามีอะไรบ้าง ฝรั่งเขามีสุภาษิตอันหนึ่งว่า สนามหญ้าที่อยู่อีกข้างหนึ่งของรั้ว มองเผินๆไปมันเขียวกว่าบ้านเราตลอดเวลา ผมไม่อยากจะบอกนะว่าพวกเราทุกคนเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือจะใครจะไม่เป็นไม่เป็นผมไม่ทราบ หญ้าบ้านเราเนี่ยเราอยู่ในบ้านเราเราก็รู้อาจจะไม่ดูเผินๆแล้วมันไม่เขียวเท่าเขา แต่อย่างน้อยเรารู้ว่าหลุมบ่อตรงไหนมันมี มูลสุนัขบ้างเราจะไม่ไปเหยียบ นะครับ อีกฝั่งนึงเรามองเผินๆไป อีกบ้านหนึ่งมันสนามมันเขียวกว่าแหมน่าไปวิ่งเล่นเตะฟุตบอลจังเลยนะ น่าไปนอนเกลือกกลิ้งจังรู้หรือเปล่าว่าข้างใต้มันมีอะไรบ้าง เคยคิดบ้างไหมครับ แต่วันนี้เนี่ยสนามหญ้าบ้านเราอาจจะไม่เขียวเท่าเขา แต่เรามีปุ๋ยเรามีน้ำ เรามีรถตัดที่ดีกว่า แทนที่มัวแต่มองไปเนี่ย ลุกขึ้นมาได้ไหมเอาน้ำมาลดเอาปุ๋ยมาเทมาแซะหญ้าให้หมูมาตัดหญ้าช่วยกันทุกคนเพื่อให้สนามหญ้าบ้านเราเขียวขจีกว่าเขาได้ไหมครับ เมื่อกี้นี่พอดีเมื่อเช้ามาเร็วก็ได้เจอกับ น้องรักนะครับแต่ก็รักท่านทุกท่านด้วยเจอกับกิ๊กนะครับลูกท่านสาโรจน์ ก็รู้ว่าเขาเพิ่งแต่งงานเพิ่งมีลูกอะไรไปนะครับ ก็ลองพูดเล่นๆกับเขาดูว่า ไอ้คุณรักเมียคุณเนี่ยร้อยหนึ่งเนี่ยคุณรักเต็มที่แน่นอนอยู่แล้วล่ะแต่คุณชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับภรรยาคุณหรือเปล่า ทุกคนบอกหมดครับไม่มีหรอกครับ แต่แน่นอนครับอยู่ด้วยกันก็ต้องชอบประมาณ80สมมุติ อีก20ก็คงมีอะไรที่ไม่ชอบมาก ถูกบ่นใช้เงินเก่งอะไรเนี่ยก็คงมีบ้างนะครับ แต่ผมก็สอนกิ๊กบอกว่า คุณจะไปโฟกัส on 20% ที่คุณไม่ชอบภรรยา เพราะเมื่อไหร่ที่คุณโฟกัส on 20% มันก็จะเพิ่มเป็น21 22 23 24แล้วเมื่อไหร่ที่มัน cross จุดที่ 50% ไปคุณก็ไม่อยากอยู่กับเขา แต่ถ้าคุณโฟกัส on 80% ที่เขาดีแล้ว build on it ให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้นไปเนี่ยมันจะกับ81 82 83ขึ้นไปเรื่อยๆ นี่บ้านของเรานะครับ นี่คือพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้เราต่อสู้กันมาในอดีตที่มันขมขื่น แต่เรามีอนาคตที่มีแต่แสงสว่าง เรามีแค่141เสียงวันนี้ แต่ว่าเราจะมีเยอะขึ้นอีก นะครับ ผมขอเลยว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่อยากที่จะ ต้องพูดเยอะนะครับผมเชื่อว่ามันก็เป็นอะไรที่ เราทุกคนก็ เราทุกคนเองก็อยากให้พรรคของเราเจริญเติบโตก้าวหน้าไปได้ดี นะครับ เรามีหัวหน้าพรรคที่มีความมุ่งมั่นเป็นคนรุ่นใหม่เรามีทีมผู้อาวุโสที่ช่วยประคอง เรามีคนรุ่นใหม่ เยอะไปหมด ที่พร้อมที่จะ ฉายแววออกมาถ้าให้โอกาสเขา เรามีผู้นำจิตวิญญาณผู้ก่อตั้งพรรค อดีตนายกที่มีความ popular มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการเมืองไทยกลับมาแล้ว ท่านมีนายกรัฐมนตรีซึ่ง มีจุดประสงค์เดียวในชีวิต คือชนะเลือกตั้งครั้งต่อไป องค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ เพียงพอไหมครับ ที่จะพรรคเราเดินไปข้างหน้าได้ ขอเลยครับขอให้มั่นใจครับ ว่านายกรัฐมนตรีคนนี้
โลศาสตร์มหาไทย
ตลอดระยะเวลาอีก3 ปีครึ่งข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นหนองบัวลำพูไม่ว่าจะเป็นกาฬสินธุ์ไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์ ไม่ว่าจะเป็นซูริก ไม่ว่าจะเป็นลอนดอน ทีมไทยแลนด์ของเราจะเดินหน้าไป ทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกคน และจะทำงาน เพื่อประชาชนคนไทยทุกคนครับขอบคุณครับ